ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน นี่นะคะจ๋ากำลังจะไปประชุมนี่เดินทางไปที่โรงงานนะคะ ก็วันนี้มาในสภาพที่แบบหน้าสดเลยนะคะ ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ เขียนคิ้วมานิดนึงเพราะเพื่อให้แบบว่าหน้ามันดูไม่โล้นจนเกินไป แต่ว่าผิวหน้าของจ๋านี่คือโนแป้งเลยนะคะ ไม่มีแป้งเลยใช้แค่เซตหน้าใสของอีฟนะคะสีตัวนี้คือมาโบกๆในรถเลยนะคะนี่วันนี้จัดการทุกอย่างในหน้าแบบในรถเลย เริ่มจากการที่ใช้ตัวแรกเลยก็คือเซรั่มรกมาตัวนี้ มันจะเป็นตัวที่ทำให้หน้าของจ๋าเนี่ยนะคะ ขาวกระจ่างใส ลดรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะ รวมไปถึงริ้วรอยด้วยใครที่แบบมีตีนกงตีนกา หรือว่ารูขุมขนกว้าง มันก็จะทำให้ผิวหน้าของเรามันเต่งตึงดูกระชับด้วยนะคะ ด้วยเซรั่มรกมาขวดนี้เลยจ้า ต่อมานี่ไฮยาลูรอน อันนี้เป็นการเติมน้ำชุบทุกชั้นผิว มันเป็นตัวช่วยเติมเต็มผิวหน้าจ๋าให้มันดูเต็ม ดูอิ่ม ดูฟู ผิวมันจะได้ดูละเอียดละเอียดนึกออกปะไม่มีร่อง ไม่มีร่อง ไม่มีร่อง รูขุมขนมันก็ไม่กว้างด้วย ที่สำคัญนะที่สำคัญ ช่วยทำให้หน้าจ๋าไม่มันระหว่างวันด้วยมันดีมาก หน้ามันจะได้ไม่เยิ้มนะคะ ผิวจะได้ดูสุขภาพดี สุดท้ายตัวนี้ มันเป็นครีมเจลอีเป็นตัวบำรุงตัวสุดท้ายนะคะ ซึ่งตัวนี้มันเป็นตัวมอยเจอไรเซอร์มาในรูปแบบของเนื้อครีมเจล ที่สามารถใช้ได้ทั้งผิวแห้ง ผิวมัน และผิวผสมเลยนะคะ ไม่อุดตัน ไม่เหนียวเหนอะหนะ ซึมได้ดีมาก แล้วก็เป็น whitening 8 ตัว ช่วยทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใส ลดรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำด้วยนะจ๊ะนี่ มันดีมากใช้แล้วหน้ามันก็จะนุ่มๆ มีความชุ่มชื้นนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะเมื่อกี้ตัวบำรุงใช่ไหม3 ตัว ตัวนี้เป็นกันแดดหน้าเนียนของอีฟ ไม่เหนียว ไม่มัน ไม่เยิ้ม และก็ไม่เป็นคราบนะคะ ตัวนี้นะคะ ป้องกันแสงแดดรังสี UVB UVA ป้องกันความร้อนมลภาวะฝุ่นป้องกันหมดเลย และที่สำคัญแสงสีฟ้าจากโทรศัพท์ด้วยนะคะ ใครที่แบบทำงานกับโทรศัพท์หรือว่าคอม คุณต้องใช้นะหน้าของเราจะได้ไม่หมองคล้ำนะคะ เอาเป็นว่าใครที่อยากหน้าสด และหน้าใสแบบจ๋านี้นะคะ ให้คุณใช้เซตหน้าใสของอีฟนะคะ4ตัวนี้เลย แล้วจ๋าก็ทาปากด้วยตินอีฟนี่ แล้วทาปากด้วยตินอีฟนี่คือหมดแล้วเห็นไหมแค่นี้เองนะคะ บนใบหน้าจ๋าใช้แค่นี้เลย แล้วก็ดินสอเขียนคิ้ว ใครอยากหน้าสดและรอดแบบจ๋านะคะ ไปไหนก็ได้ไม่อายใครแบบไม่ต้องมานั่งแบบ เฮ้ยไม่กล้าไม่เซลอะหน้าสดไม่กล้าออกไปไหนเดี๋ยวนี้เขาหน้าสดกันแล้วค่ะ ใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะมากนะคะ ใครที่สนใจก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอีฟทั่วประเทศเลยนะคะเซตหน้าใสของอีฟจ้า